มันก็คือไม่จังซี่แหละมันก็ว่าตก
มันเบอร์น้อยแม่ลูกอันนี้มันใส่บ่ได้
เจ้าของตีนใหญ่เนาะ
ของใหญ่แล้ว
เออนี่พวกนี้ก็ลองเบิ่ง
ของแม่นักเรียนโคง
ได้บ่
ได้
ขับบ่
ไปเลยเด้อจ้า
จีจี ใส่เกิบใหม่ว่ะใส่มิเลียนเจ้าที่นอนตัวไหน
เอาสวยสวย
นี่ว่าสวยแบบนี้
บ่สวย
ได้ท่าน
มีแต่นี่มีตัวนี้ละสีมีสามสี
สามสีจะเอาไว้
ถุงข้าวเอาว่าจ้าถุงข้าว
เอาอยู่ค่ะ มีเป็นไพ่เป็นโลป่ะแม่
นี่เรียกเบอร์ก่อน
ใส่มิเลียนว่าไม่ให้นอนบางแน่มันหนุ่มบ่
เรียกเบอร์เบิ้งจ้า
มีถุงใส่บ่แม่
ที่นอน
เอาเบอร์ให้เราเบอร์ก่อนแล้วเดี๋ยวมาให้
ที่นอนไป
ถุงเท้าย่าวสีเด่น
จ้าทุกทางย่าง
ข้าวมันจะเป็นระเบียบ
เอามาซื้อก็หายเจ็ด
อันนี้ละ
จ้า หาเจ็ดเอาแค่นึง
แม่เมีย
ลืมเลย
หาเกสใส่ถุงเลยล่ะเพราะว่าอยากบอกนั่นแหละ
ใส่ความมิเลียนนี่จ้ะ
อันนี้ให้ผู้บ่าว
อันที่นอนนี่แม่สี เพื่อเขาก็ไหนน้องหานมีเป็นจะเอาไปไว้น้ำมูได้วันละบิลิน
ได้ นอนขึ้นไป
มิเลียนไม่เจอ
ได้ลูกบ่ได้
เออเออ เออเออ